อีก 20 ปีอยากเกษียณและมีเงินใช้สบายๆเดือนละ 20,000 บาท จะต้องทำยังไงกันบ้าง มาดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะที่เราต้องทำเลยก็คือการประเมินตัวเองด้วยคำถามชุดนี้ก่อนค่ะ 1. ต้องการเกษียณเมื่ออายุเท่าไหร่ 2. คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ไปอีกกี่ปี 3. หลังเกษียณจะใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ 4. เลือกวิธีว่าจะเก็บออมและลงทุนเท่าไหร่ช่องทางไหนเพื่อให้ได้เงินตามเป้า 5. ถามตัวเองว่าเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะเริ่มเก็บเงินเกษียณค่ะ ถ้าตอบคำถามเหล่านี้ได้ชัดเจนแล้วนะคะ ก็แปลว่าเราพร้อมแล้วที่จะวางแผนเก็บเงินเกษียณกัน ทีนี้เนี่ยมาดูวิธีการคำนวณคร่าวๆกันค่ะ สมมุติว่าตอนนี้เราอายุ 20 ปีนะคะ ต้องการเกษียณตอนอายุ 40 ปี คิดว่าน่าจะมีชีวิตอยู่ไปถึงสักประมาณ 85 ปี หลังเกษียณจะใช้เงินแค่เดือนละ 20,000 บาท นั่นแปลว่าเราต้องมีเงินให้ได้ก่อนเกษียณเนี่ย10ล้าน8แสนบาทค่ะ สมมติว่าเราเลือกวิธีเก็บออมนะคะ ถ้าจะให้ถึง 10ล้าน8แสนเนี่ย เราก็ต้องเก็บเงินเดือนละ 45,000 บาทต่อเดือน ลองกลับกันค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนจากการเก็บเงินมาเป็นลงทุนดูนะคะ อิงจากตารางนี้ค่ะ ถ้าลงทุนแล้วคาดหวังกำไรที่ปีละ 5% ต่อปีเนี่ย เราจะใช้เงินต้นแค่เดือนละ 26,275 บาท ถ้าลงทุนแบบคาดหวังกำไรปีละ 8% นะคะ เราก็จะใช้เงินน้อยลงมาอีก เหลือแค่เดือนละ 18,336 บาท และถ้าเราลงทุนแบบหวังกำไร 10% ต่อปีนะคะ เราก็จะใช้เงินต้นแค่เดือนละ 14,222 บาทเท่านั้นนะคะ จากตารางนี้นะคะก็จะเห็นว่าการลงทุน 20 ปีเนี่ยช่วยให้เราไม่ต้องใช้เงินต้นเยอะเท่าเดิม แต่ว่าเราก็ยังได้เงินเท่าเดิมตอนเกษียณ เพราะว่าเราใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้นมาช่วยเพิ่มเงินให้เรานั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยงควรศึกษาด้วยตัวเอง หรือรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะ